วันนี้เช้านี้นะวันที่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าประเพณีสงกรานต์ก็ผ่านไปเนาะ ประเพณีเนาะ อ่า วัฒนธรรมนะจริยธรรม นะ หลายๆสิ่งหลายๆหลายๆอย่างขาดไม่ได้ก็คือสติ เนาะ ถ้าขาดสติ ก็ขาดหลายๆอย่างไปด้วย เหมือนศีลเนี่ย รักษาศีล ศีลก็ไม่สมบูรณ์ถ้าขาดสติเนาะ สมาธิ ก็ไม่สมบูรณ์ ถ้าไม่มีสติ เพราะทั้งตัวสติทั้งตัวเป็นเป็นบาทเดินเป็นฐานเดินของใจเนาะ สติคือเบรกของจิตเนาะคือของใจเนาะ เพราะฉะนั้นนะพวกเรามีสติไหมมีเนาะมีทุกคนแล้วแหละ แต่มีน้อยนะพยายามฝึกสติเจริญสตินะ นั่นแหละเนาะ อ่า สำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็มีเรื่อง อยากขอ ความร่วมมือเนาะ ขวดน้ำขวดน้ำที่เราดื่ม นะ อ่าทุกวันทุกวันเนี้ย ต่อไปขอให้เก็บไว้ อ่าเพื่อจะทำธนาคารน้ำ นะ อ่า เก็บไว้ชั่วคราวพ่อใหญ่โมก็งดเด้อตอนนี้ เรื่องเอาขวดไปขายเพราะเราจะไม่ต้องซื้อไง นะอยากให้พ่อใหญ่โมรวบรวมไว้ ในวัดนี่แหละสักที่ใดที่หนึ่งเนาะไปเก็บมารวมไว้ เพื่อเขาจะทำธนาคารน้ำเนาะ เราต้องไม่ได้ซื้อเพิ่มมาก และก็ล้อรถเลย ล้อรถด้วยเนาะยางรถเก่าอะนะ เออนะ ได้ยินว่าทาง ทีมงานมูลนิธิ ทำธนาคารน้ำเขาจะมา ทำให้เนาะ เขาสำรวจดูแล้วเนาะว่า ในเขาเราเนี่ยมีน้ำแต่เราเจาะไม่ถึงเนาะ และเขาจะรักษาให้มีน้ำใช้ตลอด ไม่ขาดแคลนว่างั้น นะขออนุโมทนาด้วย นะ วันนี้ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ ต้อนรับแม่ชีที่มาจากเยอรมันเนาะ อ่าเข้ามาสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ อีกท่านหนึ่งเนาะ ความงดงามแห่งศาสนาความงดงามแห่งธรรม ถ้ามีกุลบุตรกุลธิดาเข้ามาบวช มาศึกษามาปฏิบัติ นี่แหละคือความเจริญแห่งธรรมแห่งศาสนา นะ ศาสนา ไม่ใช่วัตถุไม่ใช่ประเพณีไม่ใช่วัฒนธรรม ศาสนาเป็นสัจจะเป็นเรื่องจริงเป็นสากล นะ ศาสนาเกี่ยวกับเรื่องของใจใจ นะ ใจที่ขาดศีลขาดธรรมจะโหดร้ายมาก นะ ใจที่ขาดศีลขาดธรรมขาดสติเนี่ย จะนำความวิบัติมาความเสียหายอย่างมหาศาล อารมณ์ชั่ววูบ จะทำให้ทุกข์ ยาวนานนะจำไว้ถ้าขาดสติทุกวันนี้เราไม่ใช้สติเราใช้อารมณ์นะ เราตกเป็นทาสของอารมณ์นะ เห็นไหมเมื่อเช้านี้ได้ยินข่าว อ่าตื่นมาดูข่าว นะ อ่า เมียกับผัวทะเลาะกันไปมีกิ๊ก นะ ทีนี้ก็ไอ้กิ๊กกับแฟนกับใหม่ก็ ไลฟ์สด อ่ะเยาะเย้ยแฟนเก่า แฟนเก่าก็ไปซื้อปืนมาอ่ะ ก็ไปยิงกันตายซะเห็นไหม อ่ะ เห็นไหม คนตายก็ตายไปนะ ส่วนผู้หญิงก็สาหัส ส่วนคนมือยิงอ่ะผัวเก่าก็ติดคุก อ่ะ เห็นไหมไม่จะความเสียหาย เพราะอารมณ์อ่ะเห็นไหม อ่าทุกวันนี้คนตกเป็นทาสของอารมณ์ อ่ะ อ่ะโดยคนส่วนมากเข้าวัดเข้าวาก็หาว่าล้าสมัย งมงาย อ่ะ นี่คือความ อ่าหลงนะหลงโลกหลงอารมณ์ นะ ศาสนา ธรรมะไม่เคยล้าสมัย นะ นะ แต่จิตใจคนต่างหากที่เสื่อมที่ล้าสมัย อ่าผู้ใดมีธรรมะทันสมัยเป็นคนที่เจริญก้าวหน้า นะ จำไว้ นะ คนก็แสวงหาอะไรล่ะทุกวันนี้ แสวงหาความสุข อ่าเพราะนั้น อ่า อาจารย์ตะวันก็ถามว่าอะไรนะ ใครอยากทำชั่ว อ่า ก็มีคนยกมือขึ้นเยอะอยู่นะ <laughs> เพราะไม่รู้ไม่แยกแยะว่าอะไรดีอะไรชั่วไง สมัยนี้ อ่าไม่ใช่คนดีลดลงคนชั่วเพิ่มขึ้นหรอก สมัยนี้ อ่า คือคนไม่รู้จักแยกแยะว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรดีอะไรชั่วอ่ะ อ่า เห็นแก่ตัว เมื่อกิเลสเพิ่มขึ้น ความเห็นแก่ตัวก็จะเพิ่มขึ้นความเป็นอัตตาก็จะเพิ่มขึ้น นะโดยความหน้าด้าน ไม่อายนะอ่า อ่าโกงได้โกงฮะเห็นไหม อ่ะ อ่ะ สมัยนี้เราก็จะเห็นอยู่ตลอดเวลาเนาะ มีแต่คนที่อ่า บางทีก็ปากก็ว่าตัวเองเป็นคนดีนะซื่อสัตย์ อ่ะ หลวงตาบอกมันซื่อสัตย์ทุจริต <laughs> นะ มันแย่มากๆเนาะจิตใจที่ขาดศีลขาดธรรมเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศโลกาก็คือคนนี่แหละเห็นไหม เพราะ อ่าหลงอารมณ์เนี่ยมันไม่สมไม่เต็มอ่ะนะ เห็นไหม อ่า กฎหมาย บ้านเมืองจะดีขนาดไหน ก็ไม่ทำให้คนชั่วลดลงหรอกคนทำผิดลดลงหรอก ถ้าใจนี้ขาดศีลขาดธรรม มันก็จะสร้างแต่ความวุ่นวายเดือดร้อนความเสียหาย อ่านั่นแหละความวิบัติของโลก อ่าเพราะฉะนั้น อ่าถึงมีคำพูดว่า คุณธรรมค้ำจุนโลก ค้ำจุนคนนี่แหละ ใจคนนี่แหละ อ่า ไม่ได้ไปค้ำจุนอะไรหรอก อ่ะทุกวันนี้นะ อ่าพวกเราก็แสวงหา อ่าแต่สิ่งอะไรก็ไม่รู้ไม่แสวงหาจิตใจตัวเองเลยเนาะอ่ะ ไม่ได้พัฒนาใจเลยพัฒนาแต่ทางวัตถุ เนาะ ดูสิเนี่ยพอสงกรานต์เลิกฮะตังก็หมดแล้วทีนี้ <laughs> เอาละ อ่าคันภาษาบ้านเฮาว่าหมดเงินแล้วยืนคำแอวคือเลขสี่ เหลียวงวกคุณงวกพี่หาหนีใส่เจ้าของแล้วบัดนี้ เออ เออ เอาละนะ อ่าพอหาเงินได้สักสองสามเดือนนะ เข้าพรรษาอีกแล้ว เห็นไหม เอาละหยุดอีกแล้วใช้เงินอีกแล้วอ่าใช้เงินหมดก็มาหาใหม่ อ่ะหนี้เก่าก็ยังไม่ได้ใช้หนี้ใหม่ก็เพิ่มขึ้น อ่ะ โอ้ยเนาะ จะรีโตนกันเนาะ นี่แหละอ่ะ นะ ไปเที่ยวสงกรานต์ก็ไม่ได้เที่ยวอย่างเดียวนะ ใช้เงินด้วยกินเหล้าด้วยโอ้ยเนาะไม่มีเงินก็เซ็นร้านค้าเจ๊งเลยฮะ อ่ะ แม่จึงเขียนจดหมายหาลูกปีนี้อย่ามาเลยนะลูกนะ ข้าวแม่ไม่มีให้ขายอีกแล้วนะค่าเงินค่ารถกลับบ้าน <laughs> กลับกรุงเทพ ฮะ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงเลยนะ เห็นไหม ความเพลิดเพลินนะความเพลินความกินความเมา นะ เมาในอารมณ์เมาในกิเลสตัณหา นะ เห็นจังไหนเนาะเนาะ อ่า ถ้าไม่มาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลา นะ อ่า อ่าแล้วจะไงเราจะเอาอยู่กันยังไงล่ะชาวโลกเอ้ย นะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ อ่าถือว่าเป็นโลกอีกโลกหนึ่งเป็นโลกแห่งธรรม นะคนมีธรรมมันก็มีน้ำใจไง นะ มีน้ำใจล้นออกมาเย็นนะ อ่าถ้าสำหรับคนที่ไม่มีน้ำใจคนไม่มีศีลธรรม มันก็จะร้อนใจก็จะร้อน เต็มไปด้วยอัตตาเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวเต็มไปด้วยอารมณ์นะ เห็นไหม นะเพราะฉะนั้นนะ พวกเรา ถ้าเห็นโทษเห็นภัยของวัฏสงสารเห็นอารมณ์นี้เห็น ความเลวร้ายของจิตที่ขาดศีลขาดธรรมขาดสติก็ต้องมาฝึกมาหัด แหมหมายังฝึกได้แล้วเนาะคนแท้ๆจะฝึกไม่ได้มันรู้ไปเนาะ อ่า อ่า
หลวงตาครับ คำถาม จากคุณ วุฒิพรแฟนตัวยงครับ
อ่า
ปรึกษาครับหลวงตา ดูลมไปขณะทำกิจบนเตียง มันขึ้นขึ้นลงลงสุดท้ายก็แพ้แต่หนักกว่านั้น ไปไหนมาไหนไม่ว่าจะหญิงชายญาติพี่น้องสัตว์หรือไม่สัตว์อะไรที่มีรู จิตชั่วมันวิ่งไปทางราคะชั่วขณะหนึ่งเสมอเสมอ มีวิธีแก้ทุกข์อันนี้ให้เบาบางหรือหายไปไหมครับหลวงตาทรมานมากครับ
อ๋อ พูดถึงเนี่ยไอ้นี่คนราคะจริตอ่าฮะ อ่าตอนนี้เนี่ยคือจะสู้กันอย่างหนักนะ ถ้าฝึกไปฝึกไปเนี่ยนะ อาการหนักเลย อ่ากรรมเก่าหรือสัญญาตัวนี้จะพุ่งขึ้นมา เกิดอารมณ์ทางเพศอย่างรุนแรง อ่ะความคิดก็จะไหลไปในทางกาม นะ นะ โอ้ยสบายอย่างหลวงตาเนี่ยหลวงตาหนักกว่านี้อีกหลับตาลงเนี่ยโอ้โหลอยมาไม่รู้กี่อันนะ ที่ลอยมาไม่ใช่อย่างอื่นนะมีแต่อวัยวะเพศ นะ นะ หลวงตาก็ใช้อานาปานสตินี่ ใช้ขันติเนาะความอดทนนะ อ่าร้องไห้เลยนะกัดฟัน สู้กับมันมันเพียงเป็นมโนภาพเป็นอารมณ์เฉยๆเนาะมันไม่ได้เป็นเรื่องจริงมันสร้างความทรมานให้เรา ถึงเห็นโทษมันไงนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะปราบมันได้คือสติปัญญาหรืออานาปานสตินะ อ่า เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปนะอย่าไปยุ่งกับมันสู้กับมันนะอ่า สู้กับมันอย่าไปยอมมันนะ อ่า นะเพราะฉะนั้น เราดูลมหายใจมีสติปัญญาตั้งเด่นอยู่เห็นว่ามันเป็นแค่อารมณ์ฮะอ่ามันเป็นของไม่จริงนะ นะเพราะฉะนั้นนะ อ่า ต้องใช้อานาปานสตินะใช้ขันติบารมีนะไอ้หนูนะ อ่าโอ้ยกูหนักกว่ามึงหลายเท่านะ อ่าครูบาสิทธิ์บวชพระวันไหนนะ อ่าวันที่สิบเก้า อันนี้วันที่เท่าไหร่สิบหก อ่าอ่า อ่าวันที่สิบเก้าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์จะบวชนาคอีกเท่าไหร่ สี่นาคเนาะ อ่า อ่า พร้อมแล้วว่างั้นครูบาโยงนะ อ่าฝึกนาคขันนาคฝึกนิสัยเนาะอ่าวันที่สิบเก้าเมษายนเนาะ อ่าพวกเราจะบวชพระอีกสี่รูปเนาะ อ่าใครอยากร่วมเป็นเจ้าภาพ นะ อ่าหรือไม่เป็นก็ได้นะสาธุการด้วยก็ได้ เพราะยังไงหลวงตาก็เป็นเจ้าภาพบวชให้อยู่ดีนะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ หรือใครอยากร่วมเป็นเจ้าภาพบวชนาคก็เชิญได้เนาะวันที่สิบเก้าเมษายนบวชพระนาคบวชพระเพิ่มอีกสี่รูปเนาะ เพราะเขาอนุโมทนาสาธุการมาณที่นี่ด้วยนะ เอาบวชให้มันครบพันเลยเนาะ เอาให้มันเหมือนสมัยพุทธกาลเลยบวชพระนะ นะ เอาให้มันล้นไปเลยเนาะ มาบวชครึ่งประเทศเนี่ยยิ่งดีเนาะ เป็นแสนแสนหมื่นหมื่นแสนแสนก็ยิ่งดีเหมือนสมัยพุทธกาลเนาะ อ่าทั้งพระทั้งชี นะอ่าก็ใครอยากร่วมเป็นเจ้าภาพก็เชิญได้เนาะอ่า อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดมรณโสยถามณิโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขัง พลังสาธุ